สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีพับโบตัวนี้นะคะ โบน้องมินนี่ของเรานะคะ ตามแพทนะ ถักตามแพทไปนะคะ ถ้าเราถักรอบแล้วนะ มันจะมาจบที่ตรงนี้นะ ให้เราใช้เข็มสอดกับปลายไหมไว้นะคะ เหลือปลายไหมไว้ยาวพอสมควรนะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการพันนะคะ พันตรงกลางแล้วก็เย็บติดกับหัวนะคะ พอเราเก็บมาแบบนี้แล้วนะ ก็ให้เราสอดเก็บ สอดไปไว้นะคะ ให้เข็มอ่ะ ให้ปลายเชือก ปลายไหมเนี่ย ไปโผล่ที่นะ ตรงกลางของโบนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไหมตัวนี้นะคะ ค่อยๆสอดไปนะ ให้มันดูจากสายตาก็เป็นตรงกลางพอดีนะ แต่นาทำไม่ค่อยกลางหรอก นี่ให้มันออกมาอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ มันก็ไม่ค่อยกลางเห็นไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยบิด ให้เราจับตั้งโบขึ้นแบบนี้นะคะ พอเราจะทำ จะเป็นทางนี้หรือว่าทางนี้ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ นี่นะ แล้วก็พับ ให้พับลงมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พับครึ่งด้านบน พับครึ่งไปด้านหลัง แล้วก็กลับมาด้านล่างก็พับเช่นกัน นี่ มันจะเป็นตัว M นะคะ มันจะเป็นตัว M จะเป็นโบในลักษณะนี้นะ แล้วเราก็กะจากสายตาเราเลยนะ นี่แล้วเราก็พันแบบนี้นะ อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่เป็นโบของนาจะทำแบบเดียวกันแบบนี้แหละนะ ที่นาให้ทำ ที่จะเป็นแพทเทิร์นโบนะ เพราะว่านางถนัดแบบนี้เนาะ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ปมเล็กปมใหญ่นะ ก็พันไปหลายๆรอบได้เลย จะพันแน่นๆก็ได้นะ อันนี้ก็แน่นในระดับหนึ่งนะคะ โบถ้าเราพันแน่นมากมันก็กิ่วสวย ประมาณนี้นะคะ แล้วพอมาด้านหลังเราจะให้ตรงนี้เป็นฐานที่ว่าเป็นส่วนที่ติดกับหัวใช่ไหม เราก็เอาเข็มมาให้ปลายไหมมันมาออกตรงช่วงที่เป็นช่วงด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะ นี่แค่นี้นะ พอเหลือแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ ด้านนี้แหละที่เราจะต้องไปเย็บติดกับหัว คือเย็บนะคะ ตรงนี้นะ นี่ก็สำเร็จแล้วนะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ แบบเดียวกันเลยนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ